กันแต่วันนี้ถือว่ารวมเท่านั้นแหละครับจริงๆมีน้องๆสาวสวยผู้หญิงเก่งผู้หญิงแกร่งผู้หญิงกล้าคนหนุ่มคนสาวมากมายที่ทำหน้าที่ได้ดีนะครับแต่เพื่อความกระชับเดินหน้าไปนะครับเพราะเรามีเวลาไม่มากนะครับ2 ทุ่มเศษเราก็ต้องปิดเวทีเลิกแล้วนะครับ เอาละครับ เพื่อไม่เสียเวลาเช็คดูซิว่าเรายังเป็นพวกเดียวกันไหมพี่น้องเอ้ย มากันแค่ 5,000 เองเหรอฮะดังๆเอาเสียงดังถึง10,000 คน พี่น้องเอ้ย โอเค 9,900 ขาดอยู่อีก100 คนนะครับตามมานะครับพี่น้องครับวันนี้อนุญาตให้เป่านกหวีดได้เอามือตบมาตบได้นะครับขอตีนตบอย่ามาไม่เอานะครับ ใครพกตีนตบมาบ้าง วันนี้ไม่ได้มาสร้างความแตกแยกอะไรนะครับพี่น้องครับมาเพียงตอกย้ำ ว่าเรานี่แหละภารกิจยังไม่จบประเทศยังไม่ปลอดภัย แล้วฟังกันช้าๆชัดๆว่ามันไม่ปลอดภัยยังไง ระบอบทุนสามานเป็นอย่างไรระบอบทักษิณเป็นอย่างไร พี่น้องครับเราสู้กัน204 วัน
เพราะว่ามันเป็นกระแส ความสำเร็จที่เขาจ้างคนเก่งๆมาทำโซเชียลมีเดียมานำเสนอเนี่ยมันเกิดกระแสทำให้คนหนุ่มคนสาวที่ไม่ค่อยมีเวลาได้คิดใคร่ครวญเนี่ยเขาเคลิ้มไป เพราะพี่น้องทั้งหลายต้องออกแรงหน่อย 4-5 วันนี้อย่าไปทะเลาะกับลูกนะครับ อย่าไปทะเลาะกับลูกลองช่วยปลอบลองช่วยโยนลองช่วยคุย มีคนรู้จักมาปรับทุกข์กับผมว่าคุยกับลูกมาตั้ง 4-5 ชั่วโมงมันไม่เปลี่ยนใจ จะทำยังไงดีลุงกำนันผมก็บอกว่ายกมือไหว้มันสักทีสิ แล้วบอกว่าลูกเอ้ย ในชีวิตนี้พ่อไม่เคยขออะไรเลยแต่พ่อเนี่ยไปร่วมเป็นร่วมตายกับลุงกำนันมาวันนี้พ่อตั้งใจและพ่อกับแม่เนี่ยจะไปลงคะแนนให้พรรครวมพลังประชาชาติไทยที่ลุงกำนันเขาตั้งขึ้นมากับมวลมหาประชาชนทำเพื่อพ่อสักทีเถอะลูกมาลงคะแนนกับพ่อสักทีเอาอย่างนี้ก็ยังดี ต้องลงทุนลงแรงนะครับพี่น้องทั้งหลาย นี่เรียกว่า ตัวร้ายตัวใหม่นะ อย่างน่ากลัวขนาดนี้ ไอ้ตัวร้ายเก่านะจริงโอ้โห เหลือจะพรรณนาเลยครับ มันมาทุกรูปแบบใช้เล่ห์เหลี่ยมใช้ชั้นเชิงแตกแบงค์พันเป็นแบงค์ร้อย แล้วแต่ว่าตลาดไหนคนชอบอย่างไหนมันก็เสนอ ที่จริงสินค้าโรงงานเดิมนะแต่ว่าใส่กล่องคนละอย่าง ห่อคนละสีอ้าวภาคใต้นน ประชาชาติวันมูฮัมหมัดนอมทาเป็นหัวหน้าที่แท้ก่อนตั้งก็ไปขอ ความเห็นชอบจากดูไบมาแล้ว ชัดๆไอ้พรรคตาขวางนี่ก็ใช่ นะพรรคอื่นๆหมดเลย เพราะฉะนั้นพี่น้องต้องช่วยกันครับ บางทีมันลานตา ที่เห็นอยู่ตามเสาไฟฟ้าข้างถนนที่ติดเนี่ย ส่วนใหญ่ของพวกนั้นทั้งนั้นเลย สารพัดชื่อครับมันไม่ใช่แค่10 พรรคแต่มันมากกว่านั้นพี่น้องครับเพราะฉะนั้นต้องบอกเลยว่าวันนี้ คุณไปเที่ยวพิจารณาพรรคนั้นพรรคนี้พรรคโน้นถ้าจะไม่ไหวละนะตัดใจเลย เดินหน้าอย่างเดียวพรรคของประชาชนรวมพลังประชาชาติไทยเลือกแล้วปลอดภัยที่สุด